สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Frank ภคชนครับ
ผมกฤษกฤษกรครับ
และนี่คือรายการคุยกัน Frank Frank รายการของเราครับจะพาคุณไปพูดคุยกับแขกรับเชิญในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ครับและวันศุกร์ทุกสัปดาห์หลังจากนี้ไปครับทราบกันไว้เลยครับคุณจะได้พบกับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อคนล่าสุดจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดครับผม
ครับ อืม
ซึ่งวันนี้คนที่จะมานั่งตรงนี้
ตรงนี้เลย
อ่าก็คือจูเนียร์นั่นเอง
เบอร์สอง
เบอร์สองวันแข่งหมายเลขสองของเรา
โอ้โหแต่ว่าหลายๆคนที่แบบว่าเจอเขานะแล้วก็ได้ดูได้ติดตามผลงานเขา
อืม อืม
จูเนียร์นี่เป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มตลอดเวลาเป็นคนตลกด้วย
อ่าฮะ เออในบ้านในตัวฮาเลยเออ
เออแล้วเป็นไงวันนั้นที่แบบว่าผลโหวตออกมาเป็นยังไงบ้าง
ฮาไม่ออก
โอ้โห
โอ้โหนั้นฮาไม่ออกบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
อืม
เสียใจกันมากเลย
เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการย้อนความทรงจำวันนี้เรามีภาพบรรยากาศในวันนั้นมาฝากกันด้วยถ้าพร้อมแล้วนะครับไปชมกันเลย
อืม
มันคงเป็นโชคชะตา ที่ฉันต้องเข้าใจ ความรักเรานั้นเมื่อไกลแค่นี้ ต้องปล่อยเธอไป ตามเส้นทางของเธอที่ดี แต่ยังมีสิ่งหนึ่งอยากให้เธอรู้ก่อนที่จะไป
คุณผู้ชมครับ และนี่คือคำตัดสินของคนไทยทั้งประเทศ จูเนียร์ครับ เสียใจด้วยครับ คุณไม่ได้ไปต่อครับ
การที่ ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะโตขึ้นมาอย่างนี้ได้มีรอยยิ้มให้ทุกคนเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนอย่างวันนี้ได้ผมเชื่อว่าต้องมาจากครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นและขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของจูเนียร์ครับ ผมเชื่อวันนี้คุณพ่อขึ้นมาด้วยความภาคภูมิใจ อยากจะบอกอะไรกับลูกชายคนนี้บ้างครับ
น้องก็ทำเต็มที่แล้วฮะเขาเก่ง เก่งมากๆครับผมภูมิใจในตัวเขาครับภูมิใจในตัวเขา
คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับ ลูกชายคนนี้มั้งครับ
น้องเขามาถึงตรงนี้ก็ ก็เป็นความภาคภูมิใจของที่บ้าน แล้วก็ญาติๆทุกคนแล้วค่ะ น้องเขาทำเต็มที่แล้วค่ะ
ครอบครัวสูงกิจบุญครับ
เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจ ก็ยังต้องการทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
เป็นไงล่ะ เห็นไหมยิ่งหาพอยิ่งหาปุ๊บเจอความเศร้าไปหาไม่ออกเลยคราวนี้หลายคนบอกว่า
เออ
เฮ้ยจูเนียร์เป็นคนแรกเหรอเซอร์ไพรส์ว่าจูเนียร์เป็นคนแรกเหรอ
อืม
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะหลายคนชื่นชมจูเนียร์นะแต่ไม่ได้โหวตครับนึกว่าเอาเก่งแล้วเก่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนโหวตให้
อืม ครับ อืม
คิดอย่างนี้นี่หลุดมาแล้วหลายรายนะเออนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดรักใครอยากให้ใครได้อยู่ต่อล่ะเชียร์เข้ามาส่งคะแนนโหวตเข้ามานะครับผมแล้วคนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์จะได้อยู่ต่ออย่างแน่นอนแต่ที่แน่วันนี้เราจะได้คุยกับเขาคนนี้
ครับผม ครับ
จูเนียร์กริสูงกิจบุญตรงนี้เลย
<laughs> แน่นอน
ตรงนี้เลยเออ
นะครับอ่ะถามเลยแล้วกันนะครับในฐานะที่จูเนียร์นะครับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อคนแรกมารายการของเราทั้งทีครับถาม
เออ
เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้ถามว่า
ว่า
คุณอยากฝากบอกอะไรกับจูเนียร์นะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับกดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆพี่ Frank ครับพี่ Frank อยากฝากบอกอะไรกับนายจูเนียร์
ถึงตานายจะเล็กตัวนายจะเล็ก
อ่า ครับ
แต่นี่
ใจนายใหญ่มาก
ตัวนายเตี้ยด้วย
แย่กว่าเดิมแย่เลยแย่เลย
<laughs> แย่เลยใช่ไหม
แย่เลย
แย่เลยใช่ไหมเอองั้นไม่ปากแล้ว
ไม่เอา เอออย่าไปฝาก
เออเดี๋ยวน้องเครื่องเอา
ไอ้ที่บอกเมื่อกี้ให้ผมดีกว่า
เออเฮ้ยไม่กินไม่เตี้ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ย ผมบางลงเยอะเนี่ย
เอ้ยพอแล้ว
<laughs> เอาล่ะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกับจูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบุญสักครู่เดียวคุยกัน Frank Frank กลับมาพูดคุยกันในเรื่องที่คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกัน Frank Frank
มาย้ำกันต่อเลยนะครับที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรกับจูเนียร์นะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความที่ฝากบอกมาเลยนะฮะส่งมาที่
อ่าฮะ
สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆจ้า
ครับผมแล้วตอนนี้ครับเรานั่งอยู่กับหนุ่มเหนือหน้าตี๋เกาหลีใต้ผู้มีรอยยิ้มเป็นอาวุธนะครับผมอดีตผู้แข่งขันหมายเลขสองจูเนียร์กรวิทย์สูงกิจบุญสวัสดีครับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดครับผมเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้โห
ชีวิตจูเนียร์เหมือนฝันไหมได้มีนามสกุลจูเนียร์เดอะสตาร์
เหมือนครับเหมือนมากเลยครับ
เออ
เพราะว่าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีแบบ
อ่า
เฮ้ย นี่เป็นจูเนียร์เดอะสตาร์แล้วเหรอครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะทุกทีก็เป็น ไอ้ตีเด็กชายกรวิทย์อะไรครับไอ้จูเนียร์อะไรครับ
เออ อ่าฮะ
ก็โหมันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วครับ
อืมมันเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง เพื่อนเพื่อนรอบตัวเราญาติญาติรอบรอบตัวเรา
ว่า ก็เหมือนก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับเพราะว่าได้ออกรายการได้เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ก็มีกลุ่มแฟนคลับครับรู้จักเยอะขึ้นครับ
อืมอืมอืม
อืมเป็นยังไงบ้างวันแรกที่ไม่ได้ไปต่อกลับไปอยู่ที่บ้านเห็นบอกว่านอนไม่หลับเลย
ผมอยู่โรงแรมครับ
อ้าว ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้า น้องก็ละเอียดน้องก็ละเอียดน้องก็ละเอียดอ๋อเอาไปอยู่โรงแรมก่อน
ครับอยู่โรงแรม
นอนไม่หลับเลย
เอาเป็นว่ากลับไปอยู่ในที่ของเราน่ะเออ
ครับแล้วก็นอน อ่าครับ
เออ
ก็ <laughs> ก็นอนไม่หลับครับก็คือ
เออ
ก็มีเรื่องให้คิดเยอะครับว่าเพราะว่าไม่ได้นอนรวมกับเพื่อนๆเหมือนเมื่อก่อนครับก็เหมือนแบบว่าทุกทีก็อยู่กันแปดคนครับก็
อืม
อ่า
ก่อนนอนก็มีคุยเล่นอะไรกันก็เดี๋ยวนี้มันกลับมาก็เจอน้องเจอพี่ก็ มันเหมือนแปลกๆครับเหมือนไม่คุ้นที่ด้วยครับแล้วก็ feel มันเสียๆไปครับ
นั่น อืมนะครับแล้วที่บ้านให้กำลังใจได้ปลอบอะไรกับเราบ้าง
อ๋อ
ก็คุณแม่ก็ไม่ค่อยพูดอะไรมากครับเขาก็เหมือนว่าเออเออก็เต็มที่แล้วเออดีแล้วทำได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วครับแต่คุณพ่อก็บอกว่าเออกู
อืม
สุดยอดละที่สุดละอะไรเงี้ยก็บอกว่า
อืม
ก็ออกมาก่อนก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวไปมากกว่านี้ก็อาจจะไม่มีตังค์โหวตนะครับ
เอาไปถึงคุณพ่อเสียเงินหมดไปเยอะ
เออ
เออ
บอกว่าไม่เป็นไรคุณพ่อเอาตุ๊กตามาขายหน้าสตูก็ได้ เออแล้วก็บอกกันตรงนั้นเลยนะครับผมพี่น้องเราว่าไงบ้าง
ครับสำหรับพี่ผมก็แบบเออทำเต็มที่แล้วเพราะเป็นผู้ชายด้วยกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากครับ
อ่า
อ่า
ก็เหมือนแบบเออเต็มที่แล้วนะอะไรสุดยอดอะไรครับก็บอก
อ่า
ตอนนี้พี่ผมก็ดังในหมู่แฟนคลับสงสัยเอาแบบเอาแฟนคลับผมไปหมดแล้วครับพี่ผม
เออพี่เจแปนใช่ไหมหน้าตา
ครับ
เหรอ
ดีหน้าตาดีเลยหล่อ
ครับ
โอ้โอ้
เลย
ครับ
โอ้
แฟนคลับกรี๊ดเลยเออโหวตผิดเบอร์โหวตเจแปนทั้งนั้นนะเออ
อ่าอ่าอ่า เออ
เออ
สองครึ่งครับเบอร์สองครึ่งเจแปน
เออสองขึ้นอ่าฮะแล้วน้องๆล่ะตัวเล็ก
เขาก็คือตอนแรกผม วีคแรกก็เขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยอะไรมากก็วันที่เปิดตัวครับ
ๆอืม
ก็นั่งเบอร์เบอร์ผมก็ยังตกใจว่าน้องผมเอ้ยนี่นี่อยู่บนเวทียิ่งใหญ่มันทำไมไม่ยิ้มไม่ดีใจบ้างก็นั่งเบอร์เบอร์แต่พอ
<laughs>
week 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 แข่งครับ
อ่าฮะ
ครับ
พอรู้ว่าผมตกรอบก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้มองหันไปอีกทีสองคนร้องไห้แล้วครับ
โอ้
ร้องไห้ก่อนแม่กับพ่อพี่ผม บิว feel ครับ
เออ
เออเออเออ
เออเออเออร้องไห้เลย
ครับก็บอกว่าเออก็เอานิตยสารมาให้ดูครับเป็นของ
อืม
เนาะ
ซุปซิปครับก็มาบอกเนี่ยรูปพี่เนียอยู่ตรงกลางเลยรอรอเท่ๆอะไรเงี้ย
เออ
เออแล้วก็บอกกระแสอะไรอีกไหมอย่างอื่น
ก็ข้างนอกบ้านเหรอครับ
ครับผม
ก็มีแบบเรื่องพี่ฤทธิ์อะครับ
อืม
อ่า
ครับก็มีเรื่องเกี่ยวกับพี่ฤทธิ์ครับ
อืม ทำไมทำไมพี่ฤทธิ์ทำไม
ครับพี่ฤทธิ์เปล่าครับพี่ฤทธิ์เขาเป็นคนดีครับ
<laughs> ทำไม
ไม่ครับก็ก็เหมือนแบบว่าผมไปก๊อปพี่ฤทธิ์เข้ามาครับ
อ๋อบอกว่าเราเหมือนฤทธิ์
ครับผมแต่ก็คือถ้าถามว่าเป็นในแง่ลบไหมผมว่าไม่ครับรู้สึกว่าเป็นด้านบวกสำหรับผมมากกว่าครับมันก็เหมือนว่าก็ยังมีคนสนใจเรานะแต่ว่าคือผมก็ไม่ได้ไปก๊อปอะไรพี่ฤทธิ์มาครับก็คือพี่ฤทธิ์เขามีดีของเขาอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ อืม อืม
อ่า
อืมอืม
ส่วนผมก็เป็นคนเออเออเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะคิดว่าคิดว่าอะไรที่ทำให้เราโดนโดน พูดถึงว่า ก๊อปฤทธิ์หรือเปล่าเป็นพี่ฤทธิ์เหมือนฤทธิ์จังเลย
เออ
อย่างแรกผมรู้สึก แบบ เปิ่นเปิ่นห้าหัวล้อครับ แล้วอีกอย่างคือ
อ่าตัวสั้นด้วย
ตัวสั้นครับ อันนี้อันนี้สำคัญสุดครับ
อันนี้สำคัญ
แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเรื่องการแต่งตัวครับ คือ
อ่า
อืม
สีเจ็บมากครับครับ
อ่า
ทุกวีก็เจ็บมากครับ ผมเห็นแล้วผมก็ยังปวดอึเบาๆเลย
อืม เออเออเออ
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
อืมแต่แต่แต่จูเนียร์ก็คิดว่าเป็นพี่ถึงจะเหมือนพี่ฤทธิ์ก็เป็นเรื่องที่ดี
ครับเพราะว่า
ก็พี่ฤทธิ์ก็เท่เท่ออกเก่งออก
เขาเป็นไอดอลผมด้วยครับ
อื
เออนะครับ
ครับผม
ม
แล้วมีไหมพอออกมาปุ๊บเราจะได้ปะทะกับข่าวที่มันเป็นกระแสลบเห็นบอกว่ามีข่าวเรื่องอะไรกงเกย์มันเกย์หรือเปล่า
อืม เป็นเกย์ เป็นเกย์เลยเปล่า
เออ
โอ้ยพี่ถ้าผมเป็นเกย์คงเป็นเกย์ที่ป่าเถื่อน <laughs> เป็นเกย์ที่เอออะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
โอ้ย
รู้สึกไงกับข่าวในแง่ลบ
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยครับ คือ ถ้าถ้าผมเป็นเกย์ก็คนทั่วประเทศคงเป็น <laughs> ดูแบบผมเออเออขนาดนี้ผมไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้สึกเพราะผมไม่ได้เป็นนะครับ
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
มาถึงนี่คนนี้เขาเห็นอย่างนี้นะเขามีความอ่อนโยน
ทำไม ครับ
เขามีความที่ใส่ใจเพื่อนทุกคน
อืม
เขาไม่ได้ไปต่อแต่ว่าเขาก็มีของฝากไว้เพื่อนทุกคน
อ่า ของแทนใจ
ของแทนใจกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนทั้งเจ็ดคน
โอ
เราไม่ใช่แบบว่า
้
เอาไปเหมือนเหมือนกันเป็นของชำร่วยงานแต่งไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เอ้า
เออไม่ใช่นะแต่ละคนนี่ให้ด้วยความคนนี้ต้องชิ้นนี้คนนี้ต้องชิ้นนี้
ว้าว
ที่ให้เขาไปนี่ให้ด้วยความเต็มใจเรื่องราคาเราไม่สนใจ
ไม่สนใจครับ
อ่าฮะไม่สนใจเลย
ไม่สนไม่ครับ <laughs> ก็อย่างแบ็คแบ็คมอลก็เออวิตามินซีก็
เออเออ
กระปุกแปดร้อยกว่าบาทนะครับพี่เนทก็เหลือกว่าครึ่งครับ
เออ
เออเออ
หกร้อยกว่าแล้วเออกระเป๋าของโน้ต
อันนั้นผมไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ
เพราะว่า
นานแล้วครับมานานแล้วครับ
เออเออเออ
อ๋อของเก่าเหลือใช้ไง
อ่า
ไม่ใช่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 ไอ้นี่ไงไอ้โปรตีนสกัดผงไอ้
เซตหนึ่งสองพันกว่าบาท
เอ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อแต่แอมนี่สงสัยต้องแพงนาฬิกา
นาฬิกา
ครับเอ่อสำเพ็งครับ
จริงอ่ะ
แล้วผมไปเที่ยวสำเพ็งครับของสำเพ็งครับนี่ก็สำเพ็งนะก็สำเพ็งครับ
เออ เออ เออเสื้อสองสาวเสื้อของสองสาวนั้น
เออ
อันนั้นก็ตัวร้อยกว่าบาทครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ก็คือผมเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมไม่คิดราคาครับเพราะผมก็ไม่
เออ
อ่าฮะ
เป็นคนไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วครับ
เฮ้ย นี่ขนาดไม่คิดราคาแต่ละแต่ละชิ้นนี่มีราคา
จำได้จำได้หมดเลยไม่คิดไม่คิดเป็นคนที่ไม่ไม่คิดเรื่องเงินกับเพื่อนอยู่แล้วแต่
ครับ
ผมเขียนเขียน
ทุกชิ้นที่ให้ไปจำได้หมดเลยเออ
ผมเขียนบินไปแล้วครับ
เออนะครับผมเอาล่ะเชื่อไหมเห็นนั่งอยู่นี่นะ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
น่ะ
ฮ่าฮ่าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะตัวแสบเลย
ทำไม
ไม่บอก
เออ
เราจะเก็บไว้
ครับ
ให้อยากรู้แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อช่องหน้าเออนะครับผมช่วงหน้ากลับมาพบกับวีรกรรมแสบๆของจูเนียร์สักครู่เดียวคุยกัน Frank Frank